สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ตั้งกลุ่มสวสีเขียวปิดดิวอยู่บำรุง บ้านป่ายังมีของไม่วางมือ การขยับทางการเมืองของบ้านป่ารอยต่อ ภายใต้การนำของพี่ใหญ่ตระกูลวงสุวรรณบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในช่วงนี้น่าสนใจไม่น้อย ทั้งกระแสข่าวดึงสมาชิกวุฒิสภาหลายคนให้เข้าบ้านป่ารอยต่อเพื่อตั้งกลุ่มสวสายบ้านป่าหรือสวสีเขียว เพื่อไว้เป็นฐานอำนาจของบ้านป่าในสภาสูงสุดชุดนี้ หลังก่อนหน้านี้สวบ้านป่าในวุฒิสภาชุดที่แล้วมีร่วม50 ถึง 60 คน แต่กับสวชุดปัจจุบันข่าวล่าสุดบอกว่า เช็คยอดกันแล้วสวสายบ้านป่าน่าจะมีไม่ถึง15คน จากเดิมที่มีข่าวว่าตั้งเป้าไว้ที่30คน และส่วนใหญ่ก็เป็นสวสายบ้านป่าเดิมอยู่แล้ว เช่น อภินันท์เผือกผ่องอดีตผู้ว่านครศรีธรรมราช ที่แนบแน่นกับกลุ่มอดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐ เช่นดร.รงบุญสวยขวัญ จนทำให้พ้นจากกลุ่มผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยไปนั่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนเกษียณ หรือพลตำรวจโทวันชัยเอกพรพิษ อดีตจเรตำรวจที่อยู่ในสายของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติน้องชายบิ๊กป้อม สมัยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ชาญวิทย์บรรจงการอดีตผู้สมัครสสพลังประชารัฐเป็นต้น โดยมีข่าวว่าที่ผ่านมาบ้านป่าพยายามต่อยอดหาสวเข้ากลุ่มสวบ้านป่าให้มากขึ้น ลือกันว่า มีเสโยอดีตขุนทหารทีมการเมืองบ้านป่าเป็นผู้ประสานดึงสวหลายคนเข้าบ้านป่า แต่ก็เจอปัญหาสวส่วนใหญ่โดนดึงเข้ากลุ่มสวสีน้ำเงินหมดแล้ว ลือกันในตลาดสวชุดปัจจุบันว่า มีสวบางคนไปพบลุงป้อมที่บ้านป่า แต่ก็แค่มาทำความรู้จักแนะนำตัวแต่พอเดินออกจากบ้านป่าก็แจ้งกับทีมงานประสานว่าผมอยู่สีน้ำเงินเรียบร้อยแล้ว ทำให้ความพยายามตั้งกลุ่มสวสีเขียวบ้านป่าเลยได้ยอดสวไม่เข้าเป้า ส่งผลให้ไม่สามารถไปต่อรองกับสวสีน้ำเงินบ้านใหญ่บุรีรัมย์ เพื่อขอโควต้ารองประธานวุฒิสภา1เก้าอี้และประธานกรรมาธิการวุฒิสภาเกรด A ตามที่ต้องการได้ แต่มันก็เป็นสัญญาณการเมืองให้เห็นว่า บิ๊กป้อมบ้านป่าไม่ใช่เป็นแค่เสือเฝ้าถ้ำรอวันปลดระวางไม่เอาอะไรแล้วจะอยู่บ้านเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนเลือกตั้งใหญ่เมื่อไหร่ก็ประกาศวางมืออย่างที่ร่ำลือกัน เพราะการขยับต้องการมีฐานอำนาจการเมืองในสภาสูง ด้วยการเซตกลุ่มสวสีเขียว ก็แสดงให้เห็นว่าบิ๊กป้อมบ้านป่ายังต้องการอยู่ในสมการอำนาจทางการเมืองต่อไป และการขยับการเมืองล่าสุดที่เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยก็คือ การที่บ้านป่าปิดดีลกับบ้านริมคลองตระกูลอยู่บำรุงเรียบร้อย หลังบ้านริมคลองแตกหักกับทักษิณแพทองธารชินวัตรและเพื่อไทย จากผลพวงบ้านริมคลองไปออกตัวเชียร์บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างตอนช่วงเพื่อไทยทำศึกเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานี จนวันอยู่บำรุงลาออกจากกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมาชิกพรรคเพื่อไทย และจะมาเปิดตัวเข้าพรรคพลังประชารัฐในวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมนี้ ขณะนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงแม้ตอนนี้ยังเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์แต่ใจไม่อยู่กับเพื่อไทยแล้วอยากไปนั่งกินกาแฟอเมซอนที่ตึกพลังประชารัฐถนนรัชดาทุกสัปดาห์ ในฐานะสสพลังประชารัฐแต่ยังทำไม่ได้เพราะยังเป็นสสเพื่อไทยอยู่ แต่ก็เรียกร้องให้เพื่อไทยขับออกจากสมาชิกพรรค แต่เพื่อไทยคงไม่สนองตอบให้ก็ปล่อยให้อยู่กันไปแบบนี้ ทั้งนี้ที่ผ่านมาแวดวงการเมืองมองกันว่าบ้านใหญ่อยู่บำรุงบ้านริมคลองว่าเป็นพวกนักการเมืองตกยุคหมดยุคขุนศึกฝั่งธนไปทะเลเจอฉลามมาสภาเจอเฉลิมแล้ว โดยดูจากผลการเลือกตั้งสสล่าสุดปี 2566 โดยที่วันอยู่บำรุงสอบตกแพ้เลือกตั้งให้ไอซ์รักชนกศรีนอกจากพรรคก้าวไกลแบบย่อยยับจนคนมองกันว่าเฉลิมหมดน้ำยาแล้วขณะลูกชายยังสอบตกพาเข้าสภาไม่ได้ ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเองสถานภาพในเพื่อไทยตอนนี้ก็เป็นได้แค่สสอาวุโส ไม่มีบทบาทอะไรในพรรค เรื่องจะได้เป็นรัฐมนตรีไม่มีหวังมานานแล้วแถมเลือกตั้งรอบหน้าหากอยู่เพื่อไทยต่อไปก็มีโอกาสไม่ได้เป็นสส เพราะเลือกตั้งรอบนี้เฉลิมได้เป็นสสก็เพราะทักษิณใช้ระบบเอาพวกนักการเมืองอาวุโสขึ้นหิ้งไปไว้ในบัญชีรายชื่อของผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆแต่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทักษิณจะใช้ระบบนี้ เพราะเห็นแล้วว่าหากยังใช้ระบบนี้สู้กับพรรคก้าวไกลไม่ได้แน่ ดังนั้นเลือกตั้งรอบหน้าพวกอาวุโสจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังหมดไม่ได้อยู่ในลำดับต้นๆแบบเลือกตั้งที่ผ่านมา รวมถึงเฉลิมด้วย เรื่องนี้นักการเมืองรุ่นลายครามอาวุโสของพรรคเพื่อไทยต่างรู้ตัวดี เห็นได้จากสสอาวุโสระบบเขตของเพื่อไทยหลายคนก็เตรียมส่งลูกหลานลงสมัครรับไม้ต่อ ไม่อย่างนั้นพื้นที่หายโดนคนอื่นมาแซะไป เช่นเดียวกับที่เฉลิมคงอ่านทักษิณออกทำให้ต้องเริ่มคิดถึงอนาคตทางการเมืองของคนบ้านริมคลองว่าจะตัดสินใจอย่างไร แต่พอดีมาเกิดกรณีอุ๊งอิ๊งแพทองธารตำหนิวันอยู่บำรุงกลางตึกพรรคเพื่อไทย ทำให้ความไม่พอใจที่สะสมอยู่ก่อนแล้วของเฉลิมกับทักษิณเพื่อไทยมาถึงจุดแตกหักอย่างที่เห็น จนเฉลิมบ้านริมคลองได้ที่พักใจใหม่ที่บ้านป่ารอยต่อ ยิ่งบิ๊กป้อมเป็นคนสไตล์พูดน้อยแต่เข้าประเด็นแบบทหารเลยยิ่งถูกใจบ้านริมคลองที่ชอบสไตล์ใจถึงพึ่งได้จนคุยกันลงตัว วันอยู่บำรุงก็เลยซบพรรคพลังประชารัฐขณะที่เฉลิมคงมาอยู่กับพลังประชารัฐต่อเลือกตั้งเว้นแต่ถูกเพื่อไทยขับออกช่วงต่อจากนี้ ก็จะทำให้ได้มาที่พรรคพลังประชารัฐเร็วขึ้น พร้อมกับความลับของทักษิณเพื่อไทยหลายอย่างที่เฉลิมกุมเอาไว้ สำหรับตัวเฉลิมเลือกตั้งรอบหน้าคงทุ่มสุดตัวเพื่อช่วยให้วันลูกชายกลับเข้ามาเป็นสสกทมให้ได้ จะได้ไว้ลายก่อนวางมือการเมืองอีกทั้งคงเข้าไปเป็นกุนซือการเมืองให้บ้านป่าในการเดินเกมการเมืองหลังจากนี้ จากการขยับทั้งสองจังหวะดังกล่าวคือตั้งกลุ่มสวบ้านป่าและดึงบ้านริมคลองอยู่บำรุงเข้าพลังประชารัฐ คือสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าบิ๊กป้อมเห็นเงียบๆแต่ไม่อยู่นิ่งในการสร้างขุมข่ายการเมือง ถือเป็นสัญญาณได้ว่าบิ๊กป้อมยังไม่วางมือการเมืองอย่างที่มีกระแสข่าวในตลาดการเมือง เข้าทำนองลุงยังไหวใจบันดาลแรงขอสู้อีกครั้ง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ
Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty